ท่านสิปวดหลังเจ็บแอว
แบกของยกของ
เอาเพิ่นนี้ไปกินครับ
ลองเบิ้ง
เห็นผลครับ
สุดยอดจริงๆเลย
ท่านสิปวดหลังเจ็บแอวปวดแข้งปวดขาเส้นยึดเส้นตึงนะครับนั่งกะโอ้ยนอนลงกะยังสิโอ้ยอีกอยู่ลองเบิ้ง นาคารานี่ครับแล้วก็ท่านสิบ่มีโอ้ยบ่ต้องห่วงครับเอาลองเบิ่งนาคาราตัวนี้ครับ
นอกจากนั้นนาคารายังช่วยในเรื่องบรรเทาเบาหวานความดันไขมันอุดตันฤทธิ์สีดวงทวารด้วยครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย
เอาเพิ่นนี่ไปกินครับนาคราครับกินแล้วผู้ใดปวดเส้นปวดเอ็นผู้ใดโง่ก้มลงไปแล้วโง่ขึ้นยากเอาเพิ่นนี่ไปกินครับร่างกายให้พี่น้องแข็งแรงพี่น้องสิย่างได้สะดวกแล่นได้สะดวกนาคราครับพี่น้องครับจำดีๆเด้อครับเด้อ
นาคาราถ้าใครมีอาการเหมือนผมก้มๆเงยๆแบกของยกของอาจจะน้อยกว่ามันก็ปวดได้นะครับถ้าทำงานหนักๆลองใช้ดูครับนาคาราเห็นผลครับ
สำหรับทุกท่านที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเส้นมันยึดนะคะ
ตอบโจทย์ผมพอดีครับตอนแรกนิ้วตายตายทั้งห้านิ้วเลยนะครับ
นิ้วฝั่งซ้ายใช่ไหมคะอาจารย์
ฝั่งซ้ายครับผมหลังจากทานนี่ต่อเนื่องประมาณสักสองเดือนกระดิกนิ้วได้ครับ
ให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้ย ได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมคะ
ได้ครับแฟนเพลงที่รักครับท่านใดมีอาการเหมือนผมนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงพูดไม่ชัดลิ้นแข็งอยากจะแนะนำให้ทานนาคารานะครับ
มีอาชีพเป็นแม่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็เป็นยายแล้วเนี่ยต้องเลี้ยงหลาน หลานก็น้ำหนักไม่น้อยเลย ทุกวันนี้เลยปวดหลังปวดบ่า แล้วก็มีอาการมือชาเจ็บเข่าด้วยนะคะ ทีนี้กินไปหาหมอโรงพยาบาลก็ไม่อยากนะคะเพราะกินแล้วมันรู้สึกไตเตยมันจะรับไม่ไหว ก็เลยมีเพื่อนแนะนำให้มากินสมุนไพรนาคาราตัวนี้ค่ะ รู้สึกกินไปสองกล่องแล้วดีขึ้นมากเลยค่ะ สมุนไพรตัวนี้สนใจก็เชิญนะคะ
จะเจ็ดสิบแล้ว ปวดหลัง ปวดขา ปวดเอว ทานอะไรก็ ไม่หาย แต่อาม่าชอบทานไอ้พวกสมุนไพร เพื่อนก็เลยแนะนำมา นาคารา ทานไปสองกล่องแล้ว รู้สึกดีขึ้น
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีปัญหาสุขภาพนะครับ มีปัญหาเรื่องของการปวดต้นคอ ปวดไหล่นะครับ และก็เส้นท้องยึดขับถ่ายไม่ค่อยสะดวก มีส่วนหนึ่งจากการที่ผมทำงานด้วย เพราะว่าผมทำงานหน้าคอมนี่เป็นระยะเวลามาสิบกว่าปี และก็เดินทางบ่อย ขับรถบ่อย และมันปวดมาก และก็ปวดหนักด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถที่จะช่วย นะครับในเรื่องของการปวดเมื่อย และก็ปัญหาที่ผมเป็นอยู่เพียงสองแผงเท่านั้นเองครับ ดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดเส้นเส้นยึดเอ็นตึงอะไรต่างๆ เหล่านี้ โรคเกาต์ ชาปลายมือปลายเท้า โรคไมเกรนอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับ ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูครับ